มีลูกชิ้นด้วยครับ ลูกชิ้นคู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลมลันลาลันลา
ลันลาลันลาวันนี้คุณแม่ไม่มานะคะเพราะคุณแม่ป่วย เดี๋ยวอีกสักไม่ ก็อีกสักเดือนนึงก็คุณแม่ก็จะกลับมาทำคลิปนะคะ
วันนี้เหลือแค่2กลม ปกติจะมี3กลมนะครับผม
ใช่ค่ะ คลิปแรกๆของเราก็มีแค่2กลมเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ใช่ไหม 2กลมเมาไหม ไม่เมา <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เป็นเมนูอะไรคะลูก
วันนี้คือเมนู
ค่ะ วันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวบกสุดจี๊ด ของลูกเป็นเมนูอะไรคะ
ไส้กรอกโอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกชีสปลาเวอร์ชีสค่ะ
แซลมอนชีส
กินเลยดีกว่า
กินเลยนะโอเคได้ครับผมนี่นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวบกสุดจี๊ดก็เพราะว่าเรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดด้วยนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บนี่
เกือบหมดแล้วเนี่ย
สุดจี๊ดจริงด้วย น่ากินมาก
อันนี้ก็จี๊ดแล้วค่ะ
น้ำลายแบบแตกปั๊บเลยครับผม นี่ครับ นี่กินกัน2คน5ลูก
เราจะกินหมดแล้วเนี่ย
หมดอยู่แล้วนะครับ กุ้งแห้งครับ ตัวใหญ่มาก
ก็ใหญ่กว่านิ้วชี้เราอีกอ่ะ
มีไข่ด้วยครับผม นี่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว อร่อยมากเลย สักคำไหมคะ
นี่ค่ะ ว่าจะกินหมดไหมเนี่ยทุกคนทานสิ หนูทานว่าไม่หมดค่ะ ทำไมอะคะคุณพ่อ
ไม่เหลือลูก
แตงกวาก็ไม่เหลือเลยเหรอคะ
แตงกวาเหลือลูกเก็บมามั่งลูก มีนะครับ ลูกชิ้นปลา
เสริมแล้วคุณพ่อเสริม
อืม
เสริมไหมคะ
อืมอืม
เต็มปาก
อืม
อ่ะเสริมค่ะ
อืมอืม อืม มีลูกชิ้นด้วยครับ ลูกชิ้นคู่ อืม
กินพร้อมกันเลยค่ะ
อุ้ย
คัดก่อนค่ะไม้จก
ไม่เป็นไรค่ะ รู้ต่ออืม อืม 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 กุ้งตัวใหญ่ๆ
อร่อย
อืม อืม
เกลือก็ปากนะคะ
เปรี้ยวเผ็ดรวมกันอร่อยพอดีคำเอ้ยพอดี
แล้วเค็มกับหวานนะคะ
อร่อย เค็มกับหวานด้วยค่ะ ครบเลยทุกรสชาติ
แล้วขมอะคะ
ไม่มีโลก
เนี่ยบอกมาครบเลยค่ะ
<laughs> ผมไม่มี อืม ไข่ไหม
กินข้าวไข่ค่ะ
อืม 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 เต็มปากเต็มคำ กุ้ง กุ้ง กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งแห้ง อืม
ไว้
อืม อืมกุ้ง
กินน้ำไหมคะ
อืม นั่นค่ะ
โหพ่อเก่งมากเลย ไม่กินน้ำจนถึง คลิปตอนสุดท้ายเลยค่ะตบมือเลยค่ะ
อร่อยยันมุมปาก สุดยอดครับ อร่อยมาก อืม อืม ด้วยไข่ อืม อืม อื
ช่วงนี้อากาศเย็นต้องป้องกันกันด้วยนะคะ
ม อืม อืม
อันนี้คืออะไรเหรอคุณพ่อ
ลูกชิ้นลูก
ลูกชิ้นอะไรคะ
อืม อืม มันเป็นลูกชิ้นไก่หรือหมูไม่รู้ลูก
ลูกชิ้นปลาเหรอคะ
ปลาไม่ใช่ อืม อืมอืม
เนี่ยเหมือนขานี่เหมือนรองเท้าที่เหมือนตะขาเลยค่ะ
อืมครับ ลูกชิ้นนะ อืมอืม อืม อร่อย อืม กุ้งตัวใหญ่จริง
มันจะใหญ่กว่าเนื้อโป้งอีกเลย
อืม อื้อหือ เครื่องเยอะกว่าเส้นเส้นหมดเครื่องเต็มเลย อื้อหือ ติดคอลูกอืม มันก๋วยเตี๋ยวเครื่องนะเนี่ยไม่ก๋วยเตี๋ยวบกละเครื่องเยอะมาก ครับผมโหมีแต่เครื่องครับตอนนี้เส้นหมดเครื่องเต็มเต็ม อือหือ
ใช่ค่ะเครื่องเยอะมากเส้นนี้ใช่
อืม
ไม่กี่เส้นเองค่ะน้อยกว่า10เลยด้วยซ้ำค่ะ
อืม อืม มีหมูสับด้วยนะครับเนี่ย เครื่องเต็มเต็ม อืม
อืม ก็จะคิดว่าสิ่งที่เหลือเยอะที่สุดคือ
อืม
แตงกวานั่นเอง
อืม ไม่ใช่ลูก
คุณพ่อไม่กินแตงกวาเหรอคะ
ไม่ใช่
คุณพ่อไม่กินแตงกวาแล้วเหรอคะ
ใบตองเยอะสุด ใบตอง
นับด้วยเหรอคะเพราะว่า อันนี้มีสิอยู่กัน
อร่อยเลย อืม อืม
นี่ค่ะคุณพ่อ
ค่ะอืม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 
ตักอันนี้เลยค่ะ
อืม อืม
อ่ะ พูดไปเหรอคะ
อื ม อืม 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 อืม
ว่ากินหมดแล้วจังเลย ยังกินไม่หมดเลย
อืม หนูมัวแต่ป้อนพ่ออ่ะกินหมดตั้งไงอะคะอืม อืม อร่อยสุดๆอืม
พี่แม่ก้นฉันนี่มันก็ลอยได้ กินด้วยค่ะ
โอเคครับ โอเคค่ะลูกมา โอเค วันนี้ครับผมอร่อยมากเลยถึงแม้ว่าจะกินทานแค่สองคนพ่อลูกนะครับแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะครบ3คนเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เหลือแค่สองคนไปก่อนนะครับ คุณต่อเลยลูกตาหนูแล้ว
อ่ะ ขอข้าวฟันก่อนที่ฟัน
เอาก็ลูก นะครับ
สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าเราจะทำเมนู
อะไร
จิตไปหรือ เมนูเราจะทำเมนูอะไรก็ฝากกดติดตามฝากดูคลิปใหม่ๆของพวกเรา
และคลิปเก่าๆ
ด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์ แอร์
กด รับตะไคร้
subscribe และอย่าลืมดีเด่นของเรา
กดอะไรคะ
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม